หล่อโคตรเลย ขาสูงแล้ว ห้าชั้น
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดแล้วก็ ชมย้อนหลังด้วยนะครับ
สูตรอยู่นี่พร้อม
ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก็ราคานะครับวันนี้ครับ แจ้งมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วนะครับมีการขยับ ราคานะฮะ ยูเรียนะครับที่เราที่เรารอคอยนะครับขยับราคาลงนะฮะ แล้วลง ลงลงน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนแรกทีมงานคิดว่าไม่น่าจะลงแล้วนะแต่ว่าปรับราคาลงนะครับ ก็เลยต้องมาไลฟ์สดนะฮะวันนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวใส่สูตรได้เปล่า ฮะ แบะออกเดี๋ยวมันแบะออก
คันนี้ก็เป็น
ใส่ข้างเดียวได้ไหม
รถพ่วงนะครับ
เดี๋ยวมันแบะเลย
หนึ่งพ่วงนะฮะ ก็ ลงสินค้าอยู่นะครับ วันนี้ลงทั้งหมดสองสามสามพ่วงนะฮะ อ่าด้านนอกนั่นอีกหนึ่งพ่วงนะฮะรอคิวอยู่นะ เดี๋ยวผมแจ้งราคาเลยนะฮะ ลงทั้งปุ๋ยสูตรทั้ง ปุ๋ยยูเรียนะฮะลงทั้งหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะฮะก็ แจ้งลงมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะฮะ ตันละสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับวันนี้นะฮะ เพื่อนๆที่ รับชมอยู่นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนิดนึงนะฮะ ลงทั้งปุ๋ยสูตรปุ๋ยยูเรียนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ จะได้แจ้งทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดู เอ่อ เข้าที่หน้าเพจให้ดูด้วยนะครับ อ่ะระหว่างนี้เข้าที่หน้าเพจให้ดูก่อนละกันครับ เพื่อนๆที่เคยเข้าหน้าเพจแล้วนะครับ อ่าบางท่านบอกว่าเอ้ยไลฟ์สดหรือว่าคลิปเรียวนะครับคลิปเรียวเนี่ยเขาให้สามสิบวินาทีนะครับ เขาเรียกว่าคลิปเรียวนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ทันบอกราคานะครับ อ่าเพื่อนๆที่เข้ามาที่ Facebook นะครับ เข้าเข้ามาที่ Facebook นะครับพยายามมองหาโลโก้เนี่ยนะครับเนี่ยครับ นาดีดี ดอท คอม นะฮะเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับแตะเข้าไปที่โลโก้นะครับนี่แตะเข้าไปที่โลโก้ปุ๊บ อันนี้เขาจะเข้ามาที่หน้าเพจนี่คือหน้าเพจของเรานะฮะ หน้าเพจเรา อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ กดเลื่อนนะครับกดเลื่อนดูนะฮะ เห็นไหมฮะอ่านี่จะมีไลฟ์สดอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ เลื่อนไปทางขวามือนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือราคาที่เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับผมอัปเดตไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าราคาวันนี้นะฮะ ลงอีกต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเป็นตารางแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้าหน้าเพจก็จะเห็นเป็นตารางแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ยังเข้าไม่เป็นนะครับ คือมันไม่มีเวลาในคลิปเรียวอ่ะมันไม่มีเวลาไปบอกท่านได้ว่าแต่ละตัวนะครับ ราคาเท่าไหร่เพราะมันหลายสูตรนะครับ อ่าอันนี้ราคาวันที่สิบหกนะ ส่วนราคา ส่วนราคาวันที่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นตาราง ให้ดูเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคายูเรียกระต่ายที่เห็นอยู่เนี่ยฮะแปดร้อยห้าบาทถึงแปดร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ลงไปอีกนะครับวันนี้ หลุดหลุดเจ็ดร้อยเอ้ยหลุดแปดร้อยไปแล้วนะครับแต่อยู่ที่เจ็ดร้อยปลายๆนะครับ ตัวอื่นก็คอยติดตามอัปเดตเป็นตารางนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะอัปเดตเป็นตารางให้นะครับก็เป็นตารางวันนี้นะครับ อ่าท่านดูตัวนี้คร่าวๆไปก่อนมันจะลงจากนี้อีกนะครับ มันจะลงจากนี้อีกนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ ดูตารางวันที่สิบหกแล้วก็ ถ้า คำนวณได้เลยก็ลงจากที่ผมบอกไปอีกประมาณสิบบาทนะครับ สิบบาท บางท่านบอกว่าดูตารางยังไงอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เนี่ยเข้าไปย้อนดู ย้อนดูที่ ต้นคลิปได้นะครับ ส่วนสูตรอื่นๆสอบถามได้นะครับว่า เท่าไหร่นะครับอย่างสิบแปด แปดแปดเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้ไม่ได้แจ้งไว้นะครับเนี่ยนะสูตรนี้สิบแปด แปดแปดนะฮะนี่ ด้านไกลนี่นะฮะ สิบแปด แปดแปดตอนนี้อยู่เก้าร้อยปลายๆเหมือนกันนะครับ คุณพี่ถามว่า เดี๋ยวเข้าไปทักทายเพื่อนๆสักนิดนึงนะฮะ สักครู่นะฮะ กล้องตัวนี้เล่นยากมากผมใช้กล้องตัวใหม่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปทักทายเพื่อนๆนิดนึงฮะพี่วิจัยมณีแก้วพี่ยุทธพงศ์ประชาชิตนะครับ พี่ปริญญาพี่ บังกรนะครับ อ่าพี่อาร์ตบอกลงสิบบาทใช่แต่มันลงช่วงนี้ลงไม่ถี่มากนะครับ พี่สมหวังพี่เชนเชน พี่แทนศักดิ์นะพี่แบงค์ถามว่ายูเรียกระต่ายเท่าไหร่อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่จำเนียนทองกระจ่างพี่ชุมพลพี่ทองมีนะครับพี่ทองศรีพี่คำฟองพี่สุปีศาจสุราพี่น้ำพริกในวังพี่สุภกิจสวัสดีครับพี่ เอ่อพี่กัญญาวีนะครับ ยูเรียกี่บาทอ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมแจ้งไปแล้วนะครับ พี่แสงอรุณนะครับ หนูน้ำอ้อยนะครับ โชคสมใจนะครับพี่โชคสมใจพี่รุ่งทรงทิมไทยนะครับ อ่าพี่เชนเชนถามสิบแปด แปด แปดมงกุฎเท่าไหร่อ่ะแจ้งไปแล้วนะครับยูเรียกระสอบละกี่บาทพี่ทองมีนะครับพี่นรงจันทราพิลมสวัสดีครับพี่ อ่าพี่พยูนพยงศักดิ์นะครับราคาปุ๋ยเท่าไหร่นะครับอ่าแจ้งไปแล้วนะครับพี่คำพันธ์กรวยสวัสดิ์นะครับ อ่ะสำหรับแนวโน้มนะครับแนวโน้มใครที่รอฟังอยู่ แนวโน้มนะครับจริงๆยูเรียอย่างที่คาดนะครับก็คือผมแจ้งไปแล้วว่า เออเราลงมานะครับพอพอคิดว่าจะลงเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ลงเลยนะครับเราใช้กันเยอะเขาก็ไม่ปรับลงนะครับพอช่วงนี้นะครับ รถที่โรงงานเริ่มบางก็ ตอนนี้ลงมานิดนึงนะครับ ยูเรียลงมาแล้วนะครับใครที่รออยู่ก็ผมคาดว่าเขาน่าจะ ถ้าเต็มที่ก็อีกน่าจะสิบบาทนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ผมประเมินแล้วว่า ทีมงานคิดว่า ก็น่าจะไปไปปลายเดือนนี้นะครับ อาจจะลงอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ แต่จะให้จะลงทีๆก็ยังไม่ลงนะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตรนะครับ ปุ๋ยสูตรก็น่าจะลงครับลงยาวๆเหมือนกันนะครับปุ๋ยสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก แปด แปด สิบแปด แปด แปด ยี่สิบ แปด แปดนะครับลงยาวๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะชะลอตัวนิดนึงนะครับเพราะ อย่างอย่างที่บอกนะครับถ้าเราใช้เนี่ยมันเป็นช่วงใช้เนี่ย นะครับเขาก็อาจจะยังไม่ปรับลงนะครับ แม่ปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หกสิบ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับพวกนี้ลงยาวๆครับแล้วก็ลงหนักด้วยนะครับแต่ว่า บ้านเราเนี่ยอาจจะช้าหน่อย